ก็วันนี้ก็อยากจะแถลงข่าวเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าวันนี้ก็มี กระบวนการแฮ็ก ยึด Facebook ไอ จี Twitter Social Media ของเราไปนะครับ ซึ่งวันนี้เราร้องเรียนมาที่กระทรวงเนี่ยสองร้อยแปดคดีและเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวันนี้ก็เป็นเคสที่อยากจะ ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็คือเคสของ คุณเดียน่านะครับ ซึ่งได้หุ้นทำธุรกิจกับคุณเมย์นะครับทำร้านชานมเออเต้นะครับ แล้วก็มี ไอ จี เพื่อโปรโมทร้านครับ ซึ่งต่อมา ไอ จี เนี้ยก็มีคนเข้ามาดูเยอะนะครับ แต่ว่า โดนแฮ็กเข้าไปนะครับ เพราะว่ามีคนส่ง WhatsApp นะครับแจ้งเข้ามาว่าเนี่ย ไอ จี เนี่ยมีปัญหา report นะแล้วให้เข้าไปแก้ไข ก็กดเข้าไปในลิงก์ที่เขาส่งมาให้นะครับ ลิงก์เนี่ยเขาเรียกว่า Fishing นะก็คือพอกดลิงก์ไปปุ๊บก็ไปให้ข้อมูลเขา ให้ username password ให้อีเมลต่างๆ เขาสามารถเอาตรงเนี้ย เข้าไปใช้ใน ไอ จี ของเราได้เลยนะยึดของเราไปเลย แล้วก็ทำให้ น้องเดียน่าและน้องเมย์เนี่ยเข้าไปใช้ ไอ จี ไม่ได้นะครับโดนยึด ซึ่งทราบมาว่าผู้ เอ่อผู้เสียหายนี่ก็โดน เรียกเงินด้วยใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเรียกค่าไถ่นะครับ พอโดนยึดไปเสร็จเขาก็ติดต่อมาเพื่อขอเงินเป็นค่าใช้จ่ายเรียกค่าไถ่ภาษาอังกฤษเรียกว่า ransom นะครับซึ่งเคสนี้ก็เกิดอยู่โดยทั่วไปอยู่แล้วนะในทั่วโลกนะครับมาจากการ Fishing แล้วก็ ransom ก็ อยากเตือนประชาชนนะครับว่าเวลามี ใช้พวก ไอ จี หรือใช้โซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยถ้ามีคนติดต่อเข้ามา ให้เรากดลิงก์นะฮะ แล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลกรอก username password เนี่ยอย่าไปทำนะครับเพราะถ้ากรอกข้อมูลให้เขาเนี่ยเขาก็จะรู้ รู้ username password เราเนี่ยก็จะเข้าไป ใช้ ไอ จี หรือใช้โซเชียลมีเดียแทนเราได้เลยนะแล้วก็ยึดไปเลยเป็นของเขา ถ้าเรามี follow เยอะเราก็ต้องไปตั้งใหม่ใช่ไหมไปยุ่งยากไปไปสร้างขึ้นมาใหม่ หรือสอง เขาอาจจะเอาไปใช้หลอกลวงประชาชนนะไปหลอกขายของไปหลอกลงทุนนะไปฉ้อโกงประชาชน ก็ไปสร้างความเสียหายต่อคนอื่นอีกนะครับแล้วเราก็จะโดนฟ้องด้วยว่าเราเป็นเจ้าของ ไอ จี นะฮะนี่ก็เป็นความเสียหายเพราะถ้าเราเห็นปัญหานี้ให้รีบ report เข้ามาหรือแจ้งเข้ามาที่ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ศูนย์ของเรามีเราเรื่องร้องเรียนที่เรียกว่าหนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับและถ้าเราดำเนินการแล้วถ้ามีความผิดทางอาญาก็จะส่งให้เจ้าที่ตำรวจดำเนินคดีต่อไปด้วยนะครับก็ฝากเตือนไปยังมิจฉาชีพคนร้ายทั้งหลายด้วยนะครับ
การ Fishing นะครับก็เป็นรูปแบบ ที่ที่ที่ใช้กันมาตั้งเดิมนะในการที่จะ แฮ็กข้อมูลของเรานะครับแต่ก็ ยืนยันว่าถ้าถ้าเราไม่ไปกดลิงก์แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลไปไปให้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยการการแฮ็กข้อมูลก็ค่อนข้างทำได้ยากเพราะเจ้าของแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็จะมีระบบการป้องกันอยู่ นั้นเนี่ยสิ่งที่คนร้ายเปลี่ยนไปตลอดก็คือสิ่งที่ ล่อลวงเราหลอกเราให้กลัวว่าเราทำผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นนะครับหลอกเพื่อเพื่อจะให้เรากรอกข้อมูลอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดดังนั้นเนี่ยการที่เราจะตอบคอมเมนต์หรือว่ากดลิงก์แล้วตอบตอบโต้ข้อมูลต่างๆเนี่ยขอให้ใช้สติในการในการตอบอย่าใช้ความกลัวว่าเกรงกลัวว่าจะมีความผิดหรือเกรงกลัวว่าจะเกิดความเสียหายนะฮะขอให้เย็นๆใจเย็นๆแล้วก็ปรึกษาคนรอบข้างก่อนก็ได้ครับจะได้ช่วยกันคิดช่วยกันนะครับขอให้มีสติครับ
จริงๆอะค่ะจุดมุ่งหมายของเด็กก็คือแค่อยากจะให้อ่า ไอ จี ที่เราโดนแฮ็กไปก็คือปลิวไปเลย เราจะได้ตั้งชื่อเดิมได้ เพราะว่า packaging เราอะค่ะมีการตีพิมพ์ทุกอย่างเป็น ไอ จี นี้หมดแล้ว แล้วเราเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลย มันก็รู้สึกเสียดาย จะโปรโมทก็ไม่กล้าโปรโมท เพราะว่าพอคนมาเอ่อเข้า ไอ จี เนี้ยก็ส่งข้อความมาเราก็ตอบอะไรไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณทางกระทรวงดิจิทัลมากๆที่ผ่านมาเห็นข้อความ ไอ จี เดียแล้วก็ยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ ไม่งั้นอะไม่ได้คืนจริงๆ ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นความหวังละกันค่ะ คือใครที่โดนแฮก ไอ จี ก็ยังมีโอกาสที่จะได้คืนอยู่นะคะ ก็ให้มาติดต่อที่กระทรวงดิจิทัลนะคะ หรือว่าโทรมาที่ หนึ่งสองหนึ่งสอง นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้คืนค่ะ ขอบคุณมากๆ รู้สึกดีใจมาก คือไม่คิดว่าจะได้คืนเลยค่ะ พอได้คืนมารู้สึกกรี๊ดกันอยู่สองคนว่าโอ๊ยได้คืนแล้วว่าเป็นไปได้ยังไง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ